สนับสนุนการเดินทางโดย Acer
สวัสดีค่ะ ยังอยู่กับพวกเรา IT Reborn ในงาน Computex Taipei 2017 ค่ะ และตอนนี้นะคะเมย์ก็อยู่กันที่บูธของ Predator ค่ะ คือถ้าจะพูดถึง Gaming Laptop ตัวแรงตัวท็อปนะคะ ที่แบบออกแบบมาเพื่อเอาใจชาวเกมเมอร์ขาโหดกันโดยเฉพาะก็ต้องนึกถึง Predator นั่นแหละ แล้วในงานในปีนี้ค่ะ เขามีproduct ใหม่มาเปิดตัวด้วยนะ มันจะน่าสนใจขนาดไหน บรรยากาศในบูธจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามเมย์มาดูเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเมย์ก็มาอยู่กับ product ที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดของงานในปีนี้แล้วนะคะ กับ Gaming Laptop ในซีรีส์ Triton ค่ะ ต้องบอกเลยนะว่าตัว Triton เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อทำลายข้อจำกัดระหว่างประสิทธิภาพแล้วก็ขนาดโดยเฉพาะค่ะ ใครที่คิดว่าโอ้โห Gaming Laptop ประสิทธิภาพสูงๆ จะต้องมาพร้อมกับขนาดใหญ่น้ำหนักเยอะๆ คุณลืมไม่ได้เลยนะคะ และตัวที่อยู่ข้างเมย์ในตอนนี้ค่ะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดและกับตัว Predator Triton 700 ค่ะนี่เดี๋ยวให้ดูดีไซน์ของมันกันก่อนเลยนะ ตัว body ของเขาค่ะ เป็นอลูมิเนียมทั้งเครื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของความคงทนแข็งแรงเนี่ยคุณหมดห่วงได้เลยค่ะ แล้วก็วัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยนะคะนี่พรีเมียมมากๆ texture ค่ะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ มันจะเป็นสีดำแล้วก็เป็นเม็ดทรายแบบนี้ค่ะ ตรงกลางนะคะ เป็นโลโก้ Predator ดูสวยงามค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ เขาก็ให้มาเป็นช่องสำหรับระบายความร้อนค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ระบบระบายความร้อนของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับ Dual Aero Blade 3D Fan ค่ะ ซึ่งตัวใบพัดลมเนี่ยมันจะเป็นโลหะนะคะ นี่ก็จะช่วยให้การระบายความร้อนเนี่ยมันดีขึ้นด้วย มาดูดีไซน์ด้านในของมันกันบ้างค่ะ นี่ ตัวมอนิเตอร์ของเขานะคะ มาพร้อมกับขนาด 15.6 นิ้ว แล้วก็ตัวนี้เป็นจอ IPS ด้วยความละเอียดเนี่ยสูงสุดระดับ Full HD เลยค่ะ ส่วนตัว body ด้านในนะคะ อย่างที่เมย์บอกไปค่ะ ว่าอันนี้เนี่ยเขาใช้เป็นอลูมิเนียมทั้งเครื่องนะคะ ก็จะดูสวยงามเลย ตรงโซนนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งไฮไลท์ของเครื่องนี้เลยนะคะ ก็คือตัว touchpad ของเขาเนี่ยจะใช้เป็นตัวแก้วแบบนี้ หรือว่าเป็นกระจกแบบนี้ค่ะ ซึ่ง feeling เวลาสัมผัสนะ นี่ มันจะนุ่มละมุนมือมากๆ แล้วก็เรื่องของการตอบสนองเนี่ยค่อนข้างดีเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ พอเรามองเข้าไปค่ะ เพื่อนๆจะสามารถมองเห็นตัวชุดระบายความร้อนที่อยู่ด้านใน แล้วก็นี่เลยใบพัดลมของเขาได้นะคะ ถัดมาตรงโซนนี้ค่ะ จะเป็นช่องสำหรับการระบายความร้อนนะคะ มาดูโซนคีย์บอร์ดกันบ้าง นี่ ตัวคีย์บอร์ดมันจะเป็นแอ่งลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อให้รับกับสรีระของมือเราแบบนี้นะคะ คีย์บอร์ดเนี่ยเป็นแบบ chiclet keyboard ด้วย แล้วก็เป็นแบบ full size เลยนี่ มีnumpad มาให้ใช้งานค่ะ ส่วนเรื่องของสีไฟ RGB ที่กระจายอยู่เนี่ยนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับแต่งได้ให้เป็นตามสไตล์ของเพื่อนๆเลยค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของระบบเสียงบ้างนะ ตัวนี้ค่ะมีลำโพงมาให้ 2 ฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยี Acer True Harmony ด้วย มาพร้อมกับระบบเสียง Dolby Audio ค่ะ เรื่องของคุณภาพเสียงมิติของเสียงความคมชัดนะคะ มาเต็มแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่พอร์ตเชื่อมต่อที่เขามีมาให้บ้างนะคะ พอร์ตแรกสุดค่ะจะเป็น USB 3.0 มีมาให้ 2 พอร์ต Audio Jack ค่ะสำหรับหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนมีมาให้อีก 2 พอร์ตนะคะ ถัดมาฝั่งนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องค่ะ แล้วก็จะมีพอร์ต Thunderbolt มาให้เราใช้งานด้วยนะคะ USB 3.0 มีมาให้ 1 พอร์ต แล้วก็พอร์ต LAN RJ45 ค่ะ ส่วนด้านหลังของตัวเครื่องนะคะ นี่ก็จะเป็นปลั๊ก power ค่ะ พอร์ต HDMI แล้วก็ Display Port มีมาให้อีก 1 พอร์ตค่ะ ส่วนสเปคของเขานะบอกได้เลยว่าระดับ Acer แล้วเนี่ยเรื่องของสเปคไม่มีกักแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับ CPU ทั้ง i7 แล้วก็ i5 เลยค่ะ แล้วก็กราฟิกการ์ดเนี่ยจะใช้เป็นตัว 1080 นี่ด้วยนะ MaxQ Design ค่ะ ก็ราคาที่เข้าไทยนะคะ คร่าวๆไม่ว่าน่าจะอยู่สักประมาณ100,000ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะ คุณก็ลองติดตามกันดู แล้วก็ SKU ค่ะ มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะ อาจจะมีการใส่สเปคอะไรเพิ่มเติมเข้ามาให้ ก็เดี๋ยวรอติดตามที่ IT Reborn ของเราค่ะ มาต่อกันที่ product อีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับชาวเกมเมอร์ที่ชื่นชอบในโทนสีดำแดงค่ะ กับตัวนี้เลย Predator Helios 300 นะคะ ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันกับที่ IT Reborn ของเราเคยทำข่าวไปเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจมากเลยนะ ดีไซน์ฝา cover ของเขาค่ะ นี่ วัสดุที่ใช้นะคะจะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้ค่ะ มาในโทนสีดำนะ แล้วก็เป็นลวดลายปัดเสี้ยนค่ะ ตัดขอบด้วยเส้นสีแดง2ฝั่งแบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางค่ะ มีโลโก้ Predator ด้วย ส่วนขอบด้านบนนะคะ เขามาเป็นลวดลายกราฟิกแบบนี้ค่ะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับมัน ส่วนดีไซน์ด้านใต้ตัวเครื่องค่ะ นี่ก็มาในโทนสีดำแดงแบบนี้นะคะ มีช่องสำหรับระบายความร้อนเนี่ยกระจายอยู่ทั่วเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมกับพัดลม 2 ตัวเลย มาดูด้านในตัวเครื่องกันบ้างค่ะ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 15.6 นิ้วค่ะ ที่ความละเอียดระดับ Full HD เลยนะ แล้วก็เป็นจอ IPS ด้วยค่ะ ส่วนโซนคีย์บอร์ดด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นปุ่มแบบ Chiclet Keyboard แล้วก็มีไฟเป็นไฟสีแดง backlight แบบนี้ค่ะ แล้วก็นี่มี numpad มาให้เราใช้งานด้วยนะคะ ส่วนตัว touchpad ค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นอีก layer หนึ่งลงไปค่ะทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ ปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่เดียวกันทั้งหมดค่ะ มาดูที่พอร์ตเชื่อมต่อกันบ้างนะคะอ่ะฝั่งแรกสุดค่ะ เขาก็จะมีพอร์ต LAN RJ45 มาให้ 1 พอร์ต USB Type C มีมาให้ 1 พอร์ตค่ะ พอร์ต HDMI USB 3.0 และตรงนี้ค่ะ เป็นช่องเสียบ SD card นะคะ มาต่อที่อีกฝั่งหนึ่งกันบ้างค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องเสียบปลั๊ก power ค่ะ แล้วก็จะมีไฟ LED แสดงสถานะมาให้ 2 ตำแหน่งนะคะ ส่วนตรงนี้เป็น USB 2.0 มีมาให้อีก 2 พอร์ตค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยเป็น Audio Jack นะคะ ซึ่งรุ่นนี้ค่ะ มันก็จะมาพร้อมกับ CPU นะคะ ทั้ง i5 แล้วก็ i7 ค่ะ ส่วนตัวกราฟิกการ์ดเนี่ยจะเป็นตัว GTX 1060 นะคะ นี่ก็ใครที่สนใจก็ลองดูกันค่ะ <laughs> ฉันจะตัดเงินเดือนแกให้หมด โอ้ย อินอะไรเบอร์นั้นนะคะมาต่อกันที่โน้ตบุ๊กอีกรุ่นหนึ่งกันบ้างค่ะ ที่เขามีเปิดตัวในงานนี้นะ กับตัว Acer Nitro 5 ค่ะ นี่ ก็สำหรับชาวเกมเมอร์สายภูมิฐานนะคะ รุ่นนี้ ดีไซน์ของเขาค่ะ ฝา cover ด้านหน้าเนี่ยใช้เป็นอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็โทนสีเนี่ยจะเป็นสีเทาแบบนี้ค่ะ ตรงกลางมีโลโก้ Acer อยู่นะคะ แล้วก็ตรงฝาพับของเขาตรงบริเวณนี้เลย มีการเพิ่มความโดดเด่นขึ้นมาค่ะ ใช้เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นช่องสำหรับระบายความร้อนขนาดใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวเมย์ให้ดูด้านใต้เครื่องด้วยนะ นี่ด้านใต้เครื่องของเขาค่ะ ก็จะมีช่องระบายความร้อนเนี่ยกระจายอยู่ทั่วเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นพลาสติกสีดำแบบนี้ค่ะ ในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อนะคะเมย์ขอเริ่มที่ฝั่งนี้ก่อนเลย พอร์ตแรกสุดค่ะ จะเป็นช่องเสียบปลั๊กไฟเลี้ยงนะคะ USB มีมาให้ 2 พอร์ต แล้วก็ Audio Jack ค่ะ ถัดมาอีกด้านหนึ่งกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นพอร์ต LAN RJ45 ค่ะ USB Type C มีมาให้ 1 พอร์ต HDMI อีก 1 พอร์ตค่ะ แล้วก็นี้เป็น USB นะคะ สุดท้ายจะเป็นช่องเสียบ SD card ค่ะ ในส่วนของสเปคหน้าจอนะคะ นี่ ตัวนี้ค่ะจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอเนี่ย 15.6 นิ้วนะคะ ที่ความละเอียดระดับ Full HD ค่ะ แล้วก็เป็นจอ IPS ด้วยนะ เรื่องของสีสันนะคะ มุมมองของภาพเนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นค่ะ ตัวคีย์บอร์ดของเขานะคะ ให้มาเป็น chiclet keyboard แบบนี้ค่ะ มีไฟ LED สีแดงด้วยนะ ดูสวยงามเลย แล้วก็ฝั่งนี้มีnumpad มาให้เราใช้งานค่ะ แล้วก็โซนนี้นะคะจะเป็นโซนของ touchpad ค่ะ ซึ่งตัวปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะ ตรงนี้มีการตัดด้วยลายเส้นสีแดง ดูสวยงาม ดูโฉบเฉี่ยวค่ะ สำหรับ Acer ค่ะ นอกจากเขาจะมีตัวแล็ปท็อปที่เรียกได้ว่าแรงสุดๆแล้วนะ ก็ยังมีเดสก์ท็อป PC ที่แรงไม่แพ้กันค่ะ อย่างตัวที่อยู่ข้างเมย์ตอนนี้นะคะ Aspire CX281 ค่ะ เป็นเดสก์ท็อป PC ที่มาพร้อมกับ System AMD ทั้งเซตเลยนะคะ อย่างตัว CPU ค่ะ เขาใช้เป็นตัว AMD Ryzen 7 1700X ค่ะ กราฟิกการ์ดนะคะ RX 480 นี่ เอามานะ เอาใจสาวก AMD กันโดยเฉพาะเลยละค่ะ ในส่วนของดีไซน์นะคะ เดี๋ยวเมย์ให้ดูด้านหน้ากันก่อน นี่เขาจะมีเป็นเหมือนหน้ากากนะคะ ครอบลงมาแบบนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นโทนสีเทานะคะ สีไทเทเนียม นี่ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ มีเส้น LED สีแดงนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับมันค่ะ ในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อด้านหน้า มีมาให้ใช้งานเนี่ยครบครันเลยนะคะ ด้านบนสุดตรงนี้ค่ะ จะเป็นช่องเสียบ SD card พอร์ต USB Type C มีมาให้ 1 พอร์ตค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น Audio Jack สำหรับไมโครโฟน แล้วก็หูฟังค่ะ สุดท้ายเป็น USB 3.0 มีมาให้อีก 1 พอร์ตนะคะ และตรงบริเวณนี้เป็นตัว Optical Drive ค่ะ ในส่วนของดีไซน์ด้านข้างนะคะ ก็มาในโทนสีดำแบบนี้ แต่ว่า เพิ่มความโดดเด่นเข้าไปนะคะ ด้วยลูกเล่นของสีแดงตรงบริเวณนี้ค่ะ และตรงบริเวณนี้ค่ะ เขาก็มีช่องสำหรับระบายความร้อนด้วยนะคะ หมดห่วงเรื่องของความร้อนที่จะสะสมในตัวเคสแน่นอนค่ะ และเดสก์ท็อป PC เครื่องนี้นะคะ นอกจากมันจะแรงแล้วเนี่ย มันยังสามารถต่อจอพร้อมกันได้สูงสุดถึง 4 จอ ผ่านทางพอร์ต HDMI ที่เขามีมาให้ค่ะ แล้วก็ความละเอียดสูงสุดนะที่มันรองรับอยู่ที่ระดับ 4K เลย แล้ววันนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ Predator ค่ะ ที่สนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้ด้วยนะ แล้วเรายังมีอีกหลายอย่างค่ะ ที่น่าสนใจในงาน Computex ไทเปปีนี้ค่ะ ก็ติดตามกันให้ดีๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ